สนับสนุนโดยกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม อายุน้อยร้อยล้าน วาไรตี้ธุรกิจที่ยืนหยัดเคียงข้าง SME ไทยมานานกว่า 9 ปี กับ 1,000 เรื่องราว เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจ และพร้อมจะพาทุกคนก้าวไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม วันนี้อยู่กับแคมเปญพิเศษ The Great สุดยอดนักคิด ที่กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม ร่วมกับอายุน้อยร้อยล้าน พาทุกท่านออกเดินทางไปพบกับเหล่าสุดยอดนักคิด ธุรกิจต้นแบบที่ประสบความสำเร็จ 16 สัปดาห์ 32 นักคิดที่จะมาแบ่งปันประสบการณ์ และส่งต่อความรู้ให้กับคนที่อยากทำธุรกิจนำไปสร้างอาชีพ สร้างรายได้ เพื่อก้าวไปสู่ความสำเร็จ และเติบโตอย่างยั่งยืน วันนี้คุณน็อตและแขกรับเชิญคนพิเศษ ขอพาทุกท่านเดินทางไปยังอำเภอ 300 ยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพื่อพบกับวิสาหกิจชุมชนแปรรูปอาหารทะเล ที่นำสับปะรดผลไม้ในท้องถิ่น และปลาทูที่ราคาตกต่ำมาแปรรูปเพิ่มมูลค่า ให้กลายเป็นเมนูปลาทูอบสับปะรดของดีขึ้นชื่อ จนสามารถกระจายรายได้สู่ชุมชนได้กว่าปีละแสนบาท และตบท้ายกันต่อด้วยเมนูไอศครีมมะพร้าวอ่อนโคโค่ 1965 ตำนานความอร่อยที่อยู่คู่ตลาดกลางคืนหัวหินมานานกว่า 20 ปี ใช้วัตถุดิบของดีอย่างมะพร้าว ทับสแก และราชบุรีกว่าวันละ 4 ตัน กระจายรายได้ให้ชุมชนกว่าเดือนละ 500,000 บาท พัฒนาต่อยอดด้วยระบบโรงงานที่มีมาตรฐาน จนสามารถกระจายสาขาแฟรนไชส์ไปกว่า 23 สาขา สร้างรายได้กว่า 30 ล้านบาท
สวยจังเลย
หนูเหรอคะ
ทะเลค่ะ <laughs> สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผม
ว่าแล้ว <chuckles> สวัสดีค่ะ
ยังอยู่กับรายการอายุน้อยร้านนะครับ ในช่วง The Great สุดยอดนักคิดนะครับผมที่เราจะพาคุณผู้ชมเดินทางไปทั่วประเทศ เพื่อไปค้นหา SME วิสาหกิจชุมชนเกษตรอุตสาหกรรม หรือคนที่กลับบ้านเกิดไปแล้วก็พัฒนาของดีของตัวเองจนเพิ่มมูลค่าเพิ่มและสร้างรายได้ให้กับตัวเองนะครับผมวันนี้นะฮะเราสองคนนะครับเดินทางมาที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่อำเภอ300ยอดแห่งนี้นะครับ เพื่อมาค้นหาของดีนั่นก็คือปลาทูอบสับปะรดครับผม
โหนี่เป็นครั้งแรกที่ได้ยินเลยนะคะปลาทูอบสับปะรด
ใช่กลับมาคราวนี้พี่จะมีความประทับใจเสริมเพิ่มเติมให้น้องแกรนเองนะครับผม
ดีมากค่ะ
ถ้า ยังไม่อยากจะรอช้าก็ตามผมไปเลยครับพูดอะไรวะเนี่ยไปครับผม
โอเค
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
จ้าโอเคัค่ะ
พี่ต้อมคร บ
ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ทำอะไรอยู่
แ
ทั้งสองท่าน
ครับพี่
อ
กำลังจะรับปลาทูจากชาวบ้านนะคะโดยตรงชาวบ้านแล้วเราจะเข้าสู่กระบวนการค่ะ
อืม อ๋อน้องแกรนพี่ต้อมเนี่ยก็เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชน
ของกลุ่มเราค่ะ ค่ะ
อ๋อ
นะผู้เป็นหัวเรือใหญ่ในการแบบว่ารวบรวมชาวบ้านมาแล้วก็พัฒนาแปรรูปผลิตภัณฑ์จากทะเล
แปรรูปใช่ใช่ค่ะ
จากที่ต่างๆเนี่ยจนสร้างรายได้ให้ได้ด้วยใช่ไหมครับผม
ค่ะ ค่ะ
เยี่ยมเลย
ถามจุดเริ่มต้นครับของการเข้ามาเป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเนี่ยเริ่มต้นยังไงครับ
ค่ะ ค่ะเนื่องจากว่าพื้นที่เราเป็นพื้นที่เกษตรกรรมด้วยนะคะแล้วก็สับปะรดเราตกต่ำเหลือกิโลละ1
ครับ
บาทประกอบ
อืม
โอ
กับตอนนั้นมีปัญ้หาเรื่อง EU
ย
ครับ
การส่งของทะเลไปต่างประเทศเนี่ยก็ไม่ได้ราคาปลาทูก็ตกมากเลย
อืม
อืม
ก็มาช่วยกันจะทำยังไงให้บ้านเรา สร้างวัตถุดิบที่มันไม่มีมูลค่าให้มีมูลค่าขึ้นเราก็เลยมารวมตัวกลุ่มกัน
อืม
อ่า
จัดตั้งเป็นกลุ่มวิสาหกิจนะคะ
อืม
แล้วก็เอาวัตถุดิบในท้องถิ่นของเรา
อืม
100% นะคะมาแปรรูป
อ๋
ครับผม
ค่ะมาทำเป็นเมนูต่างๆเป็นอาหารทะเลแปรรูปพร้อมทาน
อ
อื
ค่ะ
อ๋ออ่ะแล้วจุดเด่นของเราก็คือปลาทูใช่ไหม
ม
คือจะเป็นวัตถุดิบจากทางทะเลใช่ค่ะส่วนใหญ่ก็เป็นนางเอกคือเป็นปลาทู
คะ อ๋อ
ทะเลมีปลาละกุ้งหอยปูปลาบนบกล่ะเรามีอะไร
เมนูที่เราใช้เขาเรียกว่าภูมิปัญญาจากบรรพบุรุษของเรามาแปรรูปเป็นปลาทูอบสับปะรด
ครับ อื
ค่ะเดี๋ยวเรา
ม
อืม
ไปดูวิธีการทำดีไหมคะ
ดีครับผม
เข้าไปดูกันเลย
ดีเลย
ดีครับ
ดีกว่าไหม
ค่ะแล้ววันนี้เราจะได้ลองทำไหมคะพี่น็อต
ดีเลย ได้สิคะได้ลองทำได้ลองชิมด้วยนะฮะ
จริงเหรอ อุ้ย
แต่จะมากินมาชิมอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้นะฮะต้องทำงานแรกค่ะ
happy ทำไมคะ ทำอะไรคะพี่น็อต
ไปยกปลาทูมาค่ะพี่ไปคุยกันต่อตรงนู้นดีกว่าพี่ไปยกปลาทูมาด้วยลูกไปสิคะเร็วๆเขารอ
ค่ะ
อ๋อค่ะค่ะอ่ะยกปลาทู
อยู่
ค่ะ ขอบคุณค่ะเออพี่น็อต
หลังจากได้ปลาทูสดๆจากทะเลกันแล้ว คุณน็อตและคุณแกรนก็ขอเรียนรู้วิธีการทำเมนูปลาทูอบสับปะรด เมนูขึ้นชื่อของอำเภอ300ยอด จะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามกันต่อเลยครับ
เอาละครับน้องแกรงครับตอนนี้นะครับเรามาอยู่กับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแล้วนะครับผมนะซึ่งจำนวนไม่เยอะนะ
อ๋อ นี่
ค่ะไม่เยอะค่ะ
มีเท่านี้เลยใช่ไหมคะ
มีอยู่ 6-7 คนเองค่ะ
โอ
โอ
ค่ะ
้ย
้
ก่อนอื่นเรามาลองทำเมนูนี้ก่อนไหมคะ
ได้ครับผม
ดีค่ะ
ใส่ถุงมือกันก่อนนะคะฝากค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ
อันนี้คือเมนู
ค่ะเมนูปลาทูอบสับปะรดค่ะ
ปลาทู
อ่
ค่ะ
อบสับปะรดนี่เองขายตอนนี้
า
สิ่งแรกเลยลองหักคอปลาทูก่อนนะคะที่เราจะใส่ไปในนั้น
ครับ
เชิญพี่น็อตค่ะ
กระบวนการ
ได้เลย
หักคอปลาทูก่อนเลย
เราจะมีเทคนิคนะคะในการจับปลาทูนะคะเอามือล้วงเข้าไปแล้วก็กดเปิดไปนะคะเปิดเหงือกไปเนี่ยแล้วก็
ไม่เคยเลยอ่ะ
ฮัลโหล
ไอ้ยา
กดคอลง
ไอ้ยาไอ้ยา
กด จิกคอตรงนี้ค่ะแล้วกดลง
ทำทุกตัวเลย
แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปวางในหม้อเพื่อเราจะปรุงแล้วนะคะ
อ่าฮะครับ
ค่ะตัวสำคัญก็คือตัวสับปะรดที่ว่ามี
อ่าฮะ
อืม
เอนไซม์และสำคัญที่สุดคือจังหวัดประจวบเนี่ยเขาบอกว่าเป็นจังหวัดแรกที่มีการปลูกสับปะรดและมากที่สุดในประเทศไทย
อ๋อ
นะคะเขาเคลม
อืม
ว้าว
เลยว่า ต้นแรกเนี่ยเกิดในจังหวัดประจวบค่ะแล้วของเราก็ใช้สายพันธุ์ปัตตาเวีย
เหรอครับ อ่าฮะ
ค่ะ
ว้าว
สมัยตอนที่เราเริ่มทำเนี่ยสับปะรดราคาแค่บาทเดียวเองค่ะ
อืมกิโลละบาทเท่านั้น
ค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
เอง
ราคาตกต่ำ
แต่ปัจจุบันนี้25 บาทนะคะ
ต่อกิโลเหรอ
ค่ะ
โอ้โห
เห็นไหมคะต้นทุนมันจะเปลี่ยนแปลงมากเลยแต่ว่าเมื่อราคาที่เราเซ็ตไปแล้วเนี่ยมันไม่สามารถที่เราจะมาทำให้ราคาสินค้าสูงได้
อืม
เวลาเราทำนะคะขั้นแรกเนี่ยเราจะใช้สับปะรดไปวาง ที่หม้อก่อนค่ะ
โอเค
แล้วก็วางเรียงลงไปเพื่อที่จะไม่ทำให้ความร้อนที่เกิดจากหม้อค่ะติดกับตัวปลานะคะแล้วก็เอนไซม์น้ำสับปะรดเนี่ยก็จะทำให้มีการย่อยได้ทุกสัดส่วน
ฮะ อ๋อ พอเราวางเรียงเสร็จแล้วสับปะรดวางก็ตามทับซ้อนกันไปเรื่อยๆ
ค่ะ ใช่ค่ะ
จากนั้นทำไงต่อครับ
จากนั้นปุ๊บเนี่ยเราก็จะมีทำน้ำปรุง
อือฮึ
ของเราเนี่ยสัดส่วนก็คือจะมีน้ำก่อน
ครับ
ประมาณ 10% ได้นะคะของตัว
ครับผม
อืม
นั้นแล้วก็ตามด้วยน้ำสับปะรด
มีน้ำสับปะรดด้วย
อืม
ใช่ค่ะไฮไลท์คือต้องน้ำสับปะรดช่วยด้วยค่ะอีกประมาณ
ครับ
10%
อื
อือฮึ
นะคะแล้วก็ที่เหลือจะเป็นน้ำตาลมะพร้าว
ม
น้ำตาลมะพร้าวซึ่งแถวนี้ก็มีอยู่แล้ว
ที่ก็ได้จาก ธรรมชาติ ใช่ถูกต้อง
อืม
อ๋อ
ค่ะแล้วก็ปิดฝา
ปิดฝาไว้
ค่ะแล้วก็นึ่งกันไปเรื่อยๆ
นึ่งใช้ไฟอ่อนๆนึ่งไป
ใช้เวลา
ใช่แต่ปกติแล้วเราจะมีหม้อต้มความดันจะทำให้มันช่วยย่อยได้ง่ายและเร็วขึ้นนะคะใช่ค่ะ
เรื่อยๆครับ เก็บได้นานไหมครับพอทำเสร็จแล้วเนี่ย
อ๋ออยู่ได้2ปีค่ะ เพราะว่าเรา
จริงป่ะ
ฮะ
frozen ใช่ค่ะ
อ๋อเสร็จก็ไปแช่เข้าห้องฟรีซอย่างนี้เหรออ๋อ
เวลา ใช่ค่ะแล้วก็มี packaging อย่างที่เห็นข้างหน้านะคะใน1 กล่องจะมี4ตัวมีพลังงานแค่80กิโลแคลอรี่
อ๋อ
เนี่ยเหรอ
ค่ะ
80เหรอคะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ4ตัวในพลังงาน80กิโลแคลอรี่สำหรับผู้รักสุขภาพเลยค่ะ
เฮ้ย
เราสามารถสร้างรายได้เท่าไหร่
ก็ปีหนึ่งก็ได้ประมาณเป็นแสนนะคะ
เป็นแสนเลยแบ่งๆกันก็สบายนะมีกันไม่กี่คนอย่างนี้นะฮะเอาล่ะเรารู้แล้วว่ามี
ใช่ในกลุ่มใช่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 ค่ะ
อืม
ของดีอะไรบ้างแล้วนำมาแปรรูปอย่างไรคราวนี้เราอยากจะรู้ว่ารสชาติมันดีหรือเปล่าหลังจากที่แปรรูปเสร็จแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
พร้อมไหมคะ
พร้อมมากค่ะรอเวลานี้อยู่ค่ะ
โอเคถ้าพร้อมแล้วไปเลยครับผม
ไปเลยค่ะ
โอ้โห
วู้
โอ้โหน่ากินทั้งนั้นเลยเนอะ
กินเลยได้ไหมคะพี่น็อตมาเลย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งยังไม่ครบยังมีอีกเมนูหนึ่งที่เป็นเมนูเด็ดมากๆเลยถูกต้องมาเลยคร
อ๋อ signature มาเลยดีกว่า
มาแล้ว
ับ
ค่ะ
จ้ามาแล้วจ้าปลาทูที่เราทำกันเมื่อตะกี้นะคะ
วู
โอ้โห หลังจากผ่านการอบนึ่ง
้
ค่ะ
โดยหม้อต้มความดัน
ที่เราทำกันใช่ค่ะ
อันนี้นะฮะผมก็ออกมาเป็นแบบนี้สามารถทานได้ทั้งตัว
อันนี้ก็จะทานได้ทั้งตัวหัวและก้างถูกต้องค่ะ
ว้าว
ว้าว
ลองชิมดูค่ะ
เอาล่ะตอนนี้ในบนโต๊ะมีเมนูอะไรบ้างครับ
เอาล่ะ
ค่ะวันนี้เรามีเมนูนางเอกคือปลาทูอบสับปะรดค่ะที่ทานได้ทั้งตัวหัวและก้างนะคะ
ครับ อือหือ
มีเครื่องแกงสับปะรดพร้อมทานนะคะ
อ๋อ
สามารถที่เปิดมาแล้วทานกับขนมจีนได้เลยค่ะนะคะน้ำพริกกะปิ
ครับผมอือหือ
อืม
เคยนะคะ ค่ะ
เอาล่ะลองดีกว่าลองนี่เลยทานได้ทั้งก้างจริงๆเหรอ
ลองค่ะจะนุ่มนิ่มใช่เนี่ยค่ะนุ่มนิ่มเลยค่ะลองชิมดูค่ะ
อุ้ย จริงเหรอคะอุ้ยมันนิ่มจริงๆ
คือเรา
รสชาติค่ะรสชาติของมันก็จะหวานนำนิดนึงจากน้ำตาลมะพร้าวนะคะแล้วก็อมเปรี้ยวนิดๆจากสับปะรดค่ะ
อ่ะ
คือเราไม่ต้องกังวลเรื่องก้างปลาทูเลย
ไม่ต้องค่ะ
สามารถทานได้หมดเลย
ใช่ใช่ค่ะ
อืมก้างมันนิ่มจริงๆ
จริงเหรอมันนิ่มไปเลยเหรอ
ค่ะ
อืม
ค่ะเป็นไงคะนุ่มนิ่ม
อร่อย
อืม
ไหมคะ
มันนิ่มมันละลายหมดก้างเกิ้งละลายหมดเลยเนาะ
ใช่
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวจิ้มดิจ้ะอันนี้ก็คือเปิดกระปุกปุ๊บเทใส่ทานได้เลยใช่ไหมครับผม
ค่ะ ใช่ใช่ใช่ค่ะ
น้ำพริกกะปินี่ก็เช่นเดียวกัน
ใช่ค่ะน้ำพริกกะปิก็ที่ชาวบ้านเรารุนเคยมาเราจะมีตู้อบพลังงานนะคะแล้วก็ตากแล้วก็มาทำเป็นน้ำพริกเนี่ยค่ะ
ครับ
อืม
เป็นไงรสชาติ
ดีมาก
เหรอ
จัดจ้านเลยนะคะ
เอามานี่ค่ะ
เอาไปเลยเหรอเฮ้ย
อร่อยอร่อย
เออ คืออันนี้คือเปิดกระปุกปุ๊บทานได้เลยเนี่ย
ใช่ถูกต้องค่ะเก็บ
รสชาติสดใหม่แบบนี้เลย
ใช่ค่ะเก็บไว้ได้5เดือน6เดือนค่ะเปิดแล้วค่ะเก็บในตู้เย็นนะคะก็ทานไปได้เรื่อยๆ
อืม อืม เอออร่อย
อันนี้เครื่องแกงสับปะรดค่ะ
เฮ้ยอันนี้อร่อยจริงๆอร่อยอร่อย
ไม่น่าเชื่อ
รสจัดจ้านนะคะให้ทานเคียงกับขนมจีนค่ะ
ขนมจีน
drop เขาด้วยขนมจีนจะได้ลดความเผ็ดลงค่ะ
อืม เป็นไง
อือหือ
ค่ะ
<chuckles> น้ำลายกระดงกระเด็นหมดเลยน้องเอ้ย <chuckles> ไม่ได้
ค่ะจัดจ้านดีไหมคะ
สุดๆฮะเฮ้ย happy แกงส้มใช่ไหมคะ
ค่ะอันนี้เป็นเครื่องแกง แกงส้มพริกสดถูกต้องค่ะอันนี้แกงส้มพริกสดมะม่วงค่ะ
แกงส้ม ลองดูหน่อยสิ
อืมอันเนี้ยมันเป็นมะม่วงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมะม่วงค่ะ
มันดีมากเลยหนูไม่เคยกินเลย
ดูทานแล้วไม่รู้เนาะว่าเป็นมะม่วงใช่ไหมคะ
เออใช่
มะม่วงเหรอ
ความเปรี้ยวอยู่ในน้ำใช่ค่ะ
มะม่วงมะม่วง
มะม่วงดิบเหรอ
ค่ะใช่ค่ะมะม่วงเปรี้ยวเนี่ยแหละค่ะ
เหรอ
ลองชิมดูค่ะ
เข้ากันมากค่ะ
อืม
อืมอืม
แน่นอนว่ากว่าจะมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถที่จะพร้อมรับประทานแล้วก็คงรสชาติหน้าตาสวยงามแบบนี้มันต้องผ่านการทดลองมาเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมครับผม
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะคือเราจะเป็นกลุ่มเล็กๆนะคะแต่เราก็ดีใจค่ะที่ได้รับการสนับสนุนจากกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเข้า
อืม
ครับ
มาเป็นพี่เลี้ยงให้ตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ
อืม
อือฮึ
อืม
ก็ทำให้เราได้มีองค์ความรู้ได้มีศักยภาพในการที่เอาวัตถุดิบในพื้นถิ่นนะคะมาทำแล้วก็เขาเรียกว่าของเสียให้เหลือน้อย
อืม
นะคะก็มาเปลี่ยนแปลงเป็น
อืม
product ต่างๆที่ท่านเห็นนะคะหลากหลายตั้งแต่เรื่องของการ
อืม
ผลิต
ครับ
คือกระบวนการ
ขั้นตอนการผลิตเลย
ใช่ค่ะได้เป็น recipe ก็คือสูตรของเราขึ้นมานะคะเ
ครับ
อืม
ป็นเมนูอาหารแล้วก็ตลอดจนการยืดอายุว่าจะเก็บยังไงถนอมอาหารแบบไหน
อืม
ให้ยังได้คุณค่านานๆเช่นปลาทูสับปะรดเนี่ยค่ะเราก็มาใช้ในเรื่องของการ frozen
อือฮึ
การใช้สูญญากาศนะคะเพื่อไม่ให้มีออกซิเจนเข้าไปการเก็บด้วยการถนอมอาหารโดยแบบ
ครับ
ใช้ความเย็นมาช่วยก็อยู่ได้ถึง2ปีนะคะ
ครับ
แล้วก็จากของคาวเนี่ยเราก็ยังมีของหวานนะคะ
พัฒนาเพิ่ม
ฮะ
ซึ่งใช่เอาปลากับกุ้งมาพัฒนาเป็นหมี่กรอบ
เติมเป็นของหวานด้วย
อ๋อ
นะคะอันนี้เป็นตัวล่าสุดค่ะแต่ว่าใกล้จะออกตลาดแล้วค่ะเราจะใช้เรียกว่า
อ๋อเหรอ
ว้าว
หมี่กรอบรสปลาสับปะรด
เฮ้ยคือจะต้องชื่นชมเลยนะว่า packaging เนี่ยแบบดูดีมากจริงๆนะ
อ๋อ เฮ้ย modern modern
คือเรานึกว่าเครื่องข้างนอกก็คือสวยงามแล้วนะ
ค่ะ
แล้วพอข้างในเรานึกว่าเป็นแค่ห่อพลาสติกแล้วก็เป็นหมี่เป็นแท่งๆชิ้น
ค่ะ
อ่านึกออก
ใหญ่ๆ
ค่ะ
ฮะ
แต่กลับกลายเป็นว่าสามารถทำแบ่งออกมาให้พกสะดวก
ค่ะพกสะดวกทานได้ใช่
พกพาไปทานที่ไหนก็ได้แบบนี้ด้วยถือเป็นการผสมผสานที่ลงตัวมากเลยนะครับกับภูมิปัญญาชาวบ้านที่มีอยู่ตรงนี้มีสูตรอาหารที่อร่อยอยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่ค่ะ ลองชิมดู ใช่ค่ะเราก็เอาวัตถุดิบ ใช่ ค่ะ ค่ะ
บวกกับวิทยาศาสตร์ของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเนี่ยมาช่วยพัฒนาให้สามารถเก็บรักษาได้นานยืดอายุแถมรสชาติก็ไม่เปลี่ยนด้วยแล้วก็ได้สูตรของอาหารที่บอกว่า
<chuckles> เราค่ะ ใช่ ใช่ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
อร่อยสม่ำเสมอในทุกๆผลิตภัณฑ์ที่ออกมา
อะค่ะ ค่ะแล้วที่
อ๋
ราคาแต่ละอย่างขาย
อันนี้
อ
ยังไงครับเนี่ยอย่างนี้เท่าไหร่
ค่ะปลาทูอันนี้นะคะอยู่เซตที่กล่องละ320บาทคือใน1เซตเนี่ยจะมี3กล่องกระปุกด้วยกันน่ะค่ะ
อ๋
อ๋อมีสามกระปุกเลย
ใช่พร้อม
อ
อ๋อ
packaging สวยๆนะคะ
สวยเครื่องแกงล่ะครับ
อืม
เครื่องแกงสับปะรดอันนี้89บาทค่ะต่อกระปุกค่ะ
89 บาทเท่านั้นเองนะฮะนี่นะฮะ
ค่ะ อันนี้80บาทค่ะ
ก็คือมาเต็มถ้วยอย่างนี้เลยนะ
อันนี้หนูจะ
ใช่ใช่ค่ะ
เอากลับบ้านใช่ไหม
อันนี้หนูจะเหมา
โอเค
เหมาอันนี้เลยน้ำพริก
ค่ะ
ได้เลย
ได้เลยค่ะ
กะปิ
อ่ะใครชื่นชอบก็สามารถสั่งซื้อได้ทางช่องทางออนไลน์หรือจะมาเยือนที่นี่เลยโดยตรงก็ได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเราก็จะมีวางหน้าร้านครัวชมทะเลที่ตลิ่งชันนะคะ
อืม
อือฮึ
หรือว่าครัวชมทะเลที่ 300ยอด
อืม
อ่
อืมมี
ค่ะ
า
ที่ตลิ่งชัน
ใช่ครับผมเอาละวันนี้นะฮะก็ถือว่าการเดินทางมาที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ของเราอำเภอสามยอดถือว่าคุ้คุ้มค่าจริงๆได้มาเห็นเอ้าเต็มปากเลย
ค่ะที่ตลิ่งชันด้วยค่ะ
<laughs> ได้มาเห็นผลิตภัณฑ์
ชอบมาก
ดีๆนะที่เป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านจริงๆแล้วก็สามารถพัฒนาต่อยอดโดยกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมจนเป็นสินค้าเราอยากเห็นสินค้าเหล่านี้วางขายไปทั่วโลกเลยทีเดียวโอ้โหสามารถพัฒนาต่อยอดได้ขนาดนี้นะครับต้องยกให้พี่ต้อมเนี่ยเป็น The Great สุดยอดนักคิดของเราจริงๆเลยครับผม
ค่ะขอบพระคุณ
ขอบคุณ
ยอดฮ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุ
ครับ
ะ
ณค่ะ
หลังจากที่พิธีกรทั้งสองท่านได้พาไปลองลิ้มชิมรสกับเมนูแสนอร่อยของวิสาหกิจชุมชนแปรรูปอาหารทะเล 300 ยอดกันแล้ว ก็ตบท้ายกันด้วยของหวานอย่างไอศกรีมมะพร้าวอ่อนโคโค่ 1965 จะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ
พอกินอิ่มแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้นะน้องเนาะ
ก็จะคือหลับค่ะ
แต่ว่าพี่จะเปิดโอกาสให้น้องแกนเนี่ยพักแค่แป๊บเดียวเท่านั้นนะ
ฮะ
เดี๋ยวพี่จะพาน้องแกนไปทานไอศครีมกะทิของดังของอำเภอหัวหินจ้ะ
พี่น็อตรู้ไหมว่าหนูเป็นแฟนตัวยงของไอติมมะพร้าวไอติมกะทิอะไรพวกเนี้ยแบบเห็นไม่ได้เลย
เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเหมาะกับน้องแกรนมากเชิญ
ไปค่ะ
ไป ตามมาเลยจ้าน้องแกรนนี่เลยโคโค่1965ไอศครีมหัวหินสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค
ครับ
ครับ
และนี่ก็คือคุณตู้นะ
่ะ
ครับผม
ครับผมเจ้าของแบรนด์โคโค่ 1965
ว้าวคุณตู้
ครับผม
ต้องถามก่อนคุณตู้เนี่ยอายุเท่าไหร่แล้วครับผม
ปีนี้25ปีครับผม
25นั่นเอง
ครับผม
น้องตู
น้อง้ตู้เนาะเริ่มทำธุรกิจมากี่ปีแล้ว
ตั้งแต่จดเป็นบุคคลมาก่อนผมเริ่มมาประมาณ8ปีแล้วครับผมแต่ว่ามาจดบริษัทจริงๆอ่ะแค่4ปี
รอ นั่นหมายความว่าทำธุรกิจนี้ตั้งแต่อายุ17น่ะเหรอ
ใช่ครับตั้งแต่ม .5 ครับ
ว้
โอ้โหจุดเริ่มต้นของการมาทำไอศครีมโคโค่เกิดขึ้นได้ยังไง
พอดีสูตรตรงเนี้ยมันเป็นของคุณยายผมพอมาถึงยุคของคุณแม่ผมเขาได้มาขายที่ตลาดไนท์มาร์เก็ต
ครับ ครับ
ในหัวหินที่หนึ่ง
อือหือ
แล้วจังหวะผมขึ้นมัธยมพอดีมปลายแล้วไนท์มาร์เก็ตขายดีมาก
ครับ อือหือ
ขายทุกวันทุกวันแล้ว ยอดมันดีแม่ให้ตังค์ผมไปโรงเรียนวันละพันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย
โอ้ my god
เรียนไปก็ไม่น่าหนาทำงานดีกว่าได้ตังค์ดี
อ๋อ
โอ้โอ้โอ้
กว่า
เออ
โอ้
แล้วพอมาถึงจังหวะหนึ่งอ่ะพอขึ้นม.5 มา ขายของมันไม่ได้ดีเหมือนเดิม
ครับ
แล้วผมเห็นคุณแม่เขาเครียดวันนั้นนะผมจำได้เลยคุณแม่เขาร้องไห้เพราะว่ายอดก็หายลูกก็ไม่ได้เรียนผมก็เลยคุยกับคุณแม่ว่าลองเอาไอติมตักของเราเนี่ยแหละใส่ถ้วยดูไหม
อืม อืม ครับ
แล้วก็ลงตามร้านอาหารช่วงแรกก็ตู้ละ 10,000 กว่าบาทแล้วก็ลงแล้วสักพัก
ครับ โอ้
มีโอกาส มีคนมาชิม
ค่ะ
ครับ
แถวร้านอาหารชะอำ
อ
ครับ
เราก็ได้เป็นตัวแทนใต้ของผมทุกวันนี้ product ตัวนั้นน่ะทุกวันนี้เป็นอย่างนี้แล้วจากแก้วกระดาษ
า ยอดเลยอะ
โอ้นี่ไงขายดิบขายดีขายไปทั่วเลยนะครับผม
ธรรมดา ใช่ครับ ระยะเวลา8ปี
รายได้ที่เคยทำได้มากที่สุดต่อปี
30 ล้านครับผมต่อปี
30 ล้านบาท
ครับผม
อย่างงี้แสดงว่าวัตถุดิบมะพร้าวที่เขาใช้เนี่ยมันต้องดีมาก
ถูก
ครับผม
อันนี้คือเอามาจากไหนคะบอกได้ไหมมะพร้าว
ต้องเรียนงี้มะพร้าวอ่อนอ่ะเราใช้บ้านแพ้วอัมพวาซึ่งขึ้นชื่อมะพร้าวอ่อนของประเทศแล้วก็ส่วนมะพร้าวกะทิมะพร้าวแกง เราใช้มะพร้าวของทับสแกที่ขึ้นชื่อของประจวบ
อือหือ
จะมีความมันความรสชาติเฉพาะเขา
อ๋อ อ๋อแบบเลือกด้วยเนาะว่าอันนี้เราต้องใช้อันนี้อ๋อ
ใช่ สำคัญมากครับผม
แล้วอย่างนี้ในแต่ละปีใช้มะพร้าวเยอะไหมครับ
ก็ปีหนึ่งใช้500 ตันครับผม
โอ้โหเยอะมากเลยนะ
ครับผม
ก็ 30 ล้านอะเนาะ
โอ้ เนาะเยอะมากจริงๆเนาะ
ใช่
แล้วกระจายรายได้ชุมชนเนี่ยเดือนเท่าไหร่
ก็ถ้าแบ่งเป็นมะพร้าวอ่อนมะพร้าวแก่มะพร้าวอ่อน3 ล้านกับมะพร้าวแก่อีก3 ล้านครับพอดีพอดีกัน
อืม โอ้อย่างนี้สบายนะไม่ต้องกลับไปเรียนแล้วนะ
ครับผม เรียนครับผม
<chuckles> อ๋อตอนนี้กลับไปเรียนแล้ว
ใช่พอดีหลังจากที่ว่าไม่ได้ต่อม.5 ผมก็ไปเรียนกศนเพิ่มแล้วนะปีนี้ผม25แล้วเนาะผมก็เรียนกศนจบแล้วกำลังต่อมหาลัยอยู่ครับผม
ครับ อืม มาถึงชื่อแบรนด์ทำไมต้อง1965ไปดูดวงมาเหรอ
ยอดเลยอะ
<chuckles> ไม่ใช่ครับผมก่อนหน้านี้ที่ผมจดเป็นนิติบุคคลตอนเป็น OTOP อยู่อะผมใช้ชื่อบริษัทว่าตู้ไอติมตอนจด
ครับ
แล้วพอมาเป็นบริษัทห้างหุ้นส่วนจริงๆอะผมก็มองว่าเราโตมาจากแม่ผมก็เลยเอาปีเกิดแม่มาใส่ก็เลยกลายเป็นโคโค่
ครับ อืม
อ๋อ
1965
โอ้น่ารักเนอะ
เก๋มาก
<laughs> มันดูขมัง
เออ
เก๋มาก
ดีครับ
ดีจังอ่ะนี่เสร็จยังเนี่ยจะได้ชิมเสร็จแล้วอ่ะลองชิมเลยแล้วกันนะอยากจะชิมแล้วว่าไอ้อันแบบใหม่ล่าสุดเนี่ยที่ไม่ต้องอะไรนะไม่มีนม
อ่า ครับผม
ไม่มีนม
ผสมเนี่ยรสชาติจะเป็นยังไงนะครับผมอ่ะระหว่างรอเครื่องเราพูดถึง
ครับผม
product ตัวใหม่ล่าสุดกันดีกว่าอันนี้คืออะไรครับ
อันนี้เรามาตอบโจทย์ออนไลน์ครับผมเป็นไอศครีม
ครับ
DIY
อืม
ก็คือใช่ลูกค้าสามารถทำเองได้ในกล่องเราจะมีแม่พิมพ์ให้
ทำเองเหรอคะ
ครับ
ว้าว
ลูกค้าแค่เตรียมน้ำอุ่นแน่ในกล่องก็จะมีไม้มีบล็อกซิลิโคนให้
อ๋ออุ๊ยมีไม้แล้วก็มันอย่างงี้
อ่าฮะ แล้วยังไงนะแล้วคือบางซิลิโคนรูปต่างๆนี่รูปกระต่ายน้อยน่ารัก
ใช่ครับผม
จากนี้ผงนี้ทำไง
เฮ้ย
ก็ผสมน้ำอุ่นตามปริมาณที่เราบอกครับผมแล้วก็เทใส่บล็อกแช่ฟรีซ5
ครับ
ชั่วโมงได้กินเลย
อ้าวจังหวะเลยเป็นไอติมกะทิอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ครับผม
โอ้โห
เป็นนวัตกรรมครับ
เก๋เนอะ
ว้าว
เอออ่ะอันนี้
แล้วช่วงเนี้ยที่ผมขายได้ดีเพราะโควิดที่ผ่านมาผมตีโจทย์
อา
Family แตกมากตัวเนี้ยก็ยอดขายขึ้นมาเรื่อยๆกลายตอนนี้ก็ได้3 ล้านแล้ว
อ๋อ
แค่ทำออนไลน์อย่างเดียว
ว้าว
โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะแค่มองเห็นโอกาสเท่านั้นเองนะ
โอ้โฮสุดว่ะ
ครับผม
ครับผม แล้วตรงนี้เราได้ปรึกษาใครไหมในการทำตรงนี้กว่าจะออกมาเป็นเทคโนโลยี่แบบนี้
เอ อ ผมได้ทุนจากกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมช่วยผมครับผม
พูดมาเลย ช่วยในด้านไหนบ้างครับนอกจากเรื่องเงินทุน
ก็มีเงินทุนและนวัตกรรมตัวนี้แหละพี่
อ๋อ
อืม
น็อต
ก็คือไปปรึกษาเขาผมอยากทำแบบนี้ครับช่วงนี้
คือต้องเรียนตอนที่ผมไปคุยกับเขาอะไอติมของผมอะที่ว่าขายอยู่เป็นถ้วยอะมันต้องมีรถห้องเย็น
อืม
แล้วมันลำบากในการขนส่ง
อืม
อากาศสวิงหน่อยก็ไม่ได้เสียหาย shelf life ก็น้อยอยู่ได้แค่ 6 เดือน
อืม อืม ครับ
อ่า แล้วประเด็นคือช่วงก่อนที่ผมจะมาทำโรงงานมีบริษัทนอกมาติดต่อเราด้วยแล้วมันส่งไม่ได้
ครับ
พอ shelf life ไม่ถึง
อืม
ผมก็เลยไปคุยกับกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมว่าทำยังไงให้มันไปได้ไกลกว่านี้เขาก็เลยทำมาเป็นตัวผงให้โดยที่ว่าเป็นรสชาติที่เราคิดเอง
ครับ อืม
รสชาติต้องเป็นของเรา
อืม
ตะกี้ชิมแบบถ้วยไปแล้วใช่ไหม
อ
ครับผม
อันนี้แบบใหม่นี่เป็น
า
soft cream ถูกไหม
ใช่ครับผมเป็นการพัฒนาไอติมมะพร้าวมาอีกขั้นหนึ่งของผม
อ๋อ
ก็คือตามตลาดอย่างบริษัทใหญ่ๆ soft cream ก็จะเป็นไอติมกดนมหมดเลยเนาะ
ใช่
อ๋อ
ที่ผมแจ้งไว้ตอนแรกว่าไอติมมะพร้าวต้องดันไปให้ได้ถึงนอก
อืม
ผมก็เลยเอาเครื่องฝรั่งมาทำไอติมไทยให้กลายเป็น soft cream
อ๋อ
โอ้โหคิดค้นพัฒนานานไหม
ว้าว
ตัวนี้ต่อยอดมาจากผงที่กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมคิดให้ผมนี่แหละครับ
ครับผม
กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเขาก็เลยชอบผมเพราะผมได้มาเสร็จผมก็ต่อยอดตลอดเลย
อา
โอ
เอ
เราอย่าหยุดพัฒ
้
อ
นาเราได้
โอ้โหเก่งเนาะ
อืมจริงๆ
มาแล้วเราต้องทำเพิ่ม วันนี้ผมเตรียมมามีรสมะพร้าวกับรสช็อกโกแลตแล้วก็รวมพี่น็อตอยากทาน
ครับ
อา
อะไรครับ
พี่เอามะพร้าว
มะพร้าวนะครับผม
นี่นะฮะ
ชอบตรงที่แบบมันเป็นแบบ low calorie อะ
อืม
ใช่ครับผม
ชอบมาก
แล้วเหมือนที่บอกไปตลอด
อื้อฮือ
มะพร้าวต่อให้เป็นกะทิมันเป็นไขมันธรรมชาติยังไงก็ย่อยสลายไว
ถ้ากินไม่เยอะเกินไป
ใช่
ถูกไหมถ้ากินในจำนวนที่พอดีอร่อยนะ
อืม
เป็นไงบ้างครับ พี่แกนพี่น็อต
แปลกดี อืม โอเคแปลกดีครับแล้วก็รสชาติดีด้วย
ครับผม
เอา
ดีครับ
ลองสองแบบแล้วมาลองแบบที่สามกันก็คือนี่ DIY Ice Cream
ครับผม
ว้าว
เรากินอย่างเดียวใช่ไหมอันนี้ให้ไปทำด้วย
อุ๊ยถนัดมาก
ถนัดการทำ
เรื่องการแบบงานฝีมือหนูเนี่ย
อันนี้เราถนัดพี่เชื่อ
ใช่
จริง
เดี๋ยวรอดูเลย
ครับผม
ๆได้เลยค่ะแหมงานนี้ต้องฝากความหวังไว้ที่น้องแกนเลยนะ
ได้เลยค่ะ
โอเคมาลงมาไปทำกัน
ครับผม
น้องตู้แนวคิดในการมาทำแบบว่าไอศครีม
ครับผม
DIY นี่มันเริ่มต้นมายังไงครับ
ก็คือผมไปปรึกษากรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะครับว่าผมอยากได้ไอศครีมผงเพราะว่าของเก่า
ครับ อืม
อืม
ของผมเนี่ยมันจัดส่งลำบากต้นทุนมันสูง
ครับ
อืม
อืม
มันต้องมีห้องเย็นมันต้องมีอะไรแล้ว shelf life มันจะน้อย
ครับ
แล้วก็เลยให้เขารบกวนหน่อย
อืมช่วยพัฒนาสูตรให้หน่อยอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เขาก็ ใช่เขาก็เลยทำตัวนี้ให้ผม
ใช้เวลานานมากกว่าจะสูตรออกมาสำเร็จเป็นไอศครีมแบบนี้
ประมาณ6 เดือนครับผม
ก็ไม่นานเนอะ
เออ
ไม่นานครับ
คือถ้าเราทำเองเนี่ยมันอาจจะนานกว่านั้นเ
อ
ใช่ครับ
พราะเราไม่ได้จบมาทางอุตสาหกรรมหรือทาง
ืม
ใช่ครับใช่
วิทยาศาสตร์ ได้ทางกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมมาช่วยนี่ก็ถือว่าลดประหยัดเวลาลดต้นทุนได้เยอะเลยนะครับผม
ครับผม
เยี่ยม
อ่ะแล้วทำมากี่รสชาติเนี่ยตอนนี้
ตอนนี้จริงๆกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมทำให้ผมรสชาติเดียวผมมาต่อยอดให้อีกทีหนึ่งอีกสองอีกสามรสชาติ
อ๋อ
ไหนรสชาติแรกเขาทำรสอะไรให้
เขาทำมะพร้าวให้ผมครับเพราะผมเสนอแค่มะพร้าวไปให้
ก็คือรส original ของ
ใช
อ๋
เราแหละรสมะพร้าวตัวนี้แหละ
่ครับ
อ
เหมือนที่ผมเรียนไปว่าผมโตมาจากมะพร้าวก็อยากดันมะพร้าวไปให้ไกลขึ้น
อือหือ
อ๋ออาๆๆ
อ่า
แล้วนี้ก็เป็นรสชาติที่ลูกค้า request มาผมก็มาทำเสริมเพิ่มมีช็อกโกแลตทุเรียนมันม่วง
ครับ
ทุเรียน
โอเคอ่ะลองทำกันดีกว่าอยากจะรู้ว่ามันง่าย
ครับผม
DIY จริงๆหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวให้น้องแกนทำยังไง
ครับผม ครับผม
มาค่ะ
เอารสอะไรน้องเอารสอะไร
หนูเอาช็อกโกแลต
ครับผมแกะเลยครับ
อ่า
เอาเราเทได้เลยนะคะ
ผมแกะไปเลย
ได้เลยครับ
เทฝั่งนี้ได้เลย มานี่จะเป็นครั้งแรกที่การทำไอศครีมนะคะ มาดูกัน
ผมว่าไม่สำเร็จอะแค่แกะซองไม่ได้เลย โอ้ย พังเห็นไหมบอกแล้วว่าทำไม่ได้ จบกัน
เนี่ยครับแล้วก็น้ำร้อนตามกล่องอาจจะมีบอกอยู่ว่าควรใส่เท่าไหร่อะไรยังไงใส่ได้เลย
อ๋อเอาเท่านี้เลยนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็
เราจะ
ครับผม
คนให้เข้ากันใช่ไหม
ใช่ครับผม
หลังจากนั้นเราก็เทตัวนี้ลงไปแม่พิมพ์
เทใส่เลยครับ
อ่าเออใช่ตัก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 ค่ะ
นะฮะ แค่นี้ง่ายๆแล้วก็เอาแม่พิมพ์เนี่ยเข้าตู้เย็น
ครับผม ใช่ 5 ชั่วโมง
ทิ้งไว้กี่ชั่วโมง 5ชั่วโมง
ครับผม
ก็พร้อมรับประทานเลย
ว้
ครับผม
นะครับผม
าวว้า
ขายที่ไหนบ้างเนี่ย30 ล้านเนี่ย
ว
มีภาค ตะวันออกกับภาคอีสานตอนเนี้ยที่หนักๆเลย
ครับ อือ
แล้วก็ในปีนี้เราก็ลุยใต้ตอนนี้ลงไปแล้ว200กว่าตู้
อืม
ครับ
มูลค่าต่อตู้อะประมาณ5,000 บาท
ในต่างประเทศมีไหมที่ได้ส่งไป
ก็มีใน process ของตัวผม DIY เนี่ย
อ
ครับ
ครับผมที่กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมช่วยผมพัฒนามา
ืม อืม
ทำให้ผมได้ไปมาเลเซีย
อ๋อนี่ส่งไปมาเลเซียแล้ว
ใช่
โอ
ว้าว
แต่ว่าถ้าไปมาเลเซียอาจจะไม่ได้เจอเป็นชื่อผมนะ
้ ครับ
อาจจะเป็นแบรนด์ของเขาเอง
อ๋อ OEM ให้เขาเหรอ
ใช
อ๋อผลิตให้เ
อ๋
่
ขาว้า
แล้วก็
อ
ว
ปรับสูตรให้เขาไป
เออวันนี้รู้สึกยังไงบ้างที่แบบว่าได้นำสูตรของคุณย่านะ
ครับผม
มาพัฒนาจากแค่ขายในตลาดแต่ตอนนี้กลับขายทั่วประเทศไทยแล้วจะส่งออกไปต่างประเทศด้วย
โอ้หลายๆอย่างต้องขอบคุณตัวแทนหลายๆคนนะครับทำให้ผมมีโอกาสทุกวันนี้แล้วต้องขอบคุณกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม
อืม
ที่ช่วยพัฒนาผมหลายๆด้าน
ครับ
ทั้งมาตรฐานทั้งหลายๆอย่างผมไปขอคำปรึกษาเขาเยอะ
ครับ
เพราะว่าผมไม่มีความรู้เนาะ
อืม
อืม
พี่น็อตพี่แกนเพราะว่าผมอายุยังน้อยผมก็เข้าไปเราอย่ากลัวครับเราเข้าไปอย่างเดียว
อืม
ไปขอคำปรึกษาจากผู้ใหญ่
อืม
ครับซึ่งเขายินดีให้คำปรึกษาอยู่แล้ว
ใช่ครับผม
อ
อืม
แล้วผมก็โตได้ทุกวันนี้
ืม
นี่ไงแบบนี้แหละเขาเรียกว่า The Great สุดยอดนักคิดครับผมสุดยอดจริงครับผมเป็นไงบ้างจ๊ะน้องแกรมวันนี้ได้เดินทางกับพี่มาที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์แห่งนี้
โอ้โฮ happy ค่ะ happy มากๆเลยเพราะว่าแบบคือการอะจะชอบแบบอะไรอย่างงี้อยู่แล้วแล้วตอนเนี้ยกันก็กำลังแบบหาแบบแรงบันดาลใจในการทำธุรกิจเหมือนกัน
ครับผม
อืมอืมอืม
แต่การมาเจออย่างเงี้ยรู้สึกอยากที่จะแบบพัฒนาตัวเองวันหนึ่งการอาจจะมีรายได้50ล้านก็ได้นะคะแซงน้องตู้
อืมอืม อ่าถูกไหมแค่มื
อ
<laughs>
ม
องหาสิ่งดีๆรอบตัวในบ้านเราเนี่ยจริงๆแล้ว
ครับผม
ใช
กับครอบค่รัวของเราเองเนี่ยมันมีของดีๆเยอะแยะมากมาย
ครับผม
ใช
ครับผม
เอาตัวนั้นมาพัฒนาปรึกษากรมส่งเสริมอุตสาหกรรมก็อาจจะได้
่ ใช่
ครับผม
อะไรที่เราคาดไม่ถึงแบบนี้ได้นะครับ
อ่า
เพราะทุกชุมชนล้วนมีของดีเป็นของตัวเอง ถ้าหากเรารู้จักมองหาโอกาสจากสิ่งรอบตัวนำมาพัฒนาเพิ่มมูลค่า ก็จะสร้างรายได้ให้แก่ชุมชน และสร้างประโยชน์ให้ชุมชนเกิดความเข้มแข็งได้ เราหวังว่าการเดินทางมาจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ในวันนี้ จะทำให้ทุกคนได้เห็นถึงแนวคิดมุมมองใหม่ของการพัฒนาวัตถุดิบท้องถิ่นที่มี ปรับเปลี่ยนเป็นสินค้าใหม่ๆ สู่ตลาด สร้างมูลค่าและอัตลักษณ์ที่โดดเด่นให้กับชุมชนของตัวเอง อายุน้อยร้อยล้านแคมเปญพิเศษ The Great สุดยอดนักคิดในวันนี้ จะเป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจที่จุดประกายความฝันให้กับคนที่อยากประสบความสำเร็จ และส่งต่อแนวทางในการสร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้กับทุกคน ได้ลุกขึ้นมาลงมือพัฒนาสินค้าของตัวเอง และก้าวไปสู่ความสำเร็จอย่างยั่งยืน